อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องกรณีข้อเสนอของพรรคประชาชนนะครับนายกชั่วคราวเนี่ย มันกลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันมาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับ มันกลายเป็นหนึ่งในทางออกที่ถูกมองกันว่านี่อาจจะทำให้ประเทศสามารถที่จะหาทางออกได้ฝ่าทางตันได้นะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นครับปฏิกิริยาจากพรรคเพื่อไทยนั้นตรงกันข้ามเลยนะครับ แต่ประการหนึ่งที่เราได้เห็นนะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็คือเราได้เห็นคุณชัยเกษมนิติสิริครับ นี่กลับมาปรากฏตัวต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวคุณชัยเกษมเนี่ยความจริงแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ร่วมอุดมการณ์กับทางนปช.และมวลชนคนเสื้อแดงมาตั้งแต่ต้นนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เพียงแค่ออกมาเคลื่อนไหวต่อสาธารณชน ไม่เพียงแค่ไปเป็นประธานในการเปิดแข่งขันทักษะทางวิชาการเท่านั้นครับ แต่ยังได้เห็นคุณชัยเกษมเนี่ยนะครับมีการเดินสายไปให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนักครับ รวมทั้งโฟนอินโทรศัพท์เข้าไปในรายการก็มีครับ แต่ที่สำคัญที่สุดครับก็คือเราได้เห็นภาพของคุณชัยเกษมนะครับ ออกรอบตีกอล์ฟโชว์วงสวิงครับ การออกรอบตีกอล์ฟโชว์วงสวิงกลางแดดนี่มันมีนัยยะที่เคลือบแฝงอยู่ภายใต้ภาพนี้มากมายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แสดงให้เห็นว่าคุณชัยเกษมตอนนี้ฟิตเปรี้ยครับไม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพใดๆครับ เพราะอะไรเพราะว่าคุณชัยเกษมเนี่ยเคยตกเป็นข่าวนะครับระหว่างที่ไปช่วยหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยนะครับที่จังหวัดน่าน เมื่อเดือนเมษายนปี 2566 ครับก่อนหน้าที่จะถึงวันเลือกตั้งใหญ่เดือนพฤษภาคมเพียงแค่เดือนเดียว ตอนนั้นไปกับคุณเศรษฐาทวีสินด้วยนะครับ ปรากฏว่าพบว่าป่วยกระทันหันนะครับ ต้องส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลครับ มีการตรวจสอบมีการ สแกนนะครับ TC สแกนแล้วพบว่ามีก้อนเลือดแห้งอยู่ในสมองครับ ก็เลยต้องพักรักษาตัวยาวตั้งแต่นั้นมานะครับ แล้วก็เป็นที่มาของเรื่องราวที่บอกว่าคุณชัยเกษมนั้นมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ จนกระทั่งเจ้าตัวออกโรงมาตีกอล์ฟให้เห็นนี่แหละครับ ชื่อคุณชัยเกษมหายไปตั้งแต่ช่วงนั้นก่อนที่จะกลับมาเป็นข่าวคราวอีกครั้งหนึ่งครับในวันที่มีการไปกินบะหมี่กันนะครับที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคงจะจำก็ได้ครับ ระดับหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าไปกินบะหมี่ ในวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งสอยคุณเศรษฐาทวีสินลงจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีครับ ปรากฏว่ามีข่าวในวันนั้นบอกว่าชื่อของคุณชัยเกษมถูกจุดพลุขึ้นมาจะถูกเสนอเป็นนายกคนใหม่นะครับ แต่ในวันถัดมาปรากฏว่าชื่อที่ถูกเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีกลับกลายเป็นคุณแพทองธารนะครับ ครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชื่อของคุณชัยเกษมกลับมาอีกครั้งในช่วงจังหวะเวลาที่กำลังรอกันอยู่นะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญครับจะวินิจฉัยกรณีของคุณแพทองธารอย่างไร แต่สิ่งที่น่าสนใจครับอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ เจ้าตัวเนี่ยประกาศนะครับว่าสุขภาพแข็งแรงครับตอนนี้พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นวันนี้วันพรุ่งนี้พร้อมเสมอครับ นี่การยืนยันของคุณชัยเกษมครับ แม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่วายยอมรับนะครับว่าจะได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจในการตัดสินใจครับ แต่สิ่งที่คุณชัยเกษมประกาศชัดก็คือว่าถ้าได้เป็นนายกรัฐมนตรีเขาจะต้องมีอำนาจในการตัดสินใจมีความเป็นอิสระไม่ใช่ปล่อยให้ใครมาบงการชี้นิ้วให้ทำนู่นทำนี่ครับ เอาละคำพูดประโยคนี้อาจจะทำให้ใครบางคนไม่พอใจนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่เป็นการเสริมภาพในเชิงบวกให้กับคุณชัยเกษม บอกว่าถ้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมที่จะเป็นนายกตัวจริงไม่ใช่นายกหุ่นเชิดนะครับ นะฮะท่ามกลางสถานการณ์ที่หลายต่อหลายคนอาจจะไม่มั่นใจในสถานการณ์ทางการเมือง รวมไปอาจจะเป็นช่วงที่มีปัญหาวิกฤตศรัทธาต่อผู้นำประเทศนะครับทั้งในเรื่องฝีมือการบริหารงานก็ดีหรือเรื่องของการ มีคลิปเสียงสนทนากับทางสมเด็จฮุนเซนนะครับ นอกจากนี้ครับในมุมของคุณชัยเกษมก็ต้องบอกว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับผ่านเวทีทางการเมืองคลุกคลีตีโมงมาตลอดครับผ่านการแข่งขันกีฬาสีของมวลชนมาหลายรอบครับ มีหรือจะมองไม่ออกนะครับว่า พรรคเพื่อไทยและนายใหญ่ไม่มีทางเลือกอย่างอื่นครับนอกจากจะต้องเลือกคุณชัยเกษมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่คุณแพทองธารนั้นถูกศาลรัฐธรรมนูญสอยออกจากตำแหน่งนายก หรืออาจจะชิงลาออกจากตำแหน่งนายกก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้คำร้องที่ถูกยื่นสอยออกจากนายกนั้นมันถูกตีตกไปนะครับ จะทำให้ตัวของคุณแพทองธารนั้นไม่มีชนะติดหลังนะครับในคำร้องนี้รวมไปจนกระทั่งถึงอาจจะไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในเบื้องต้นนะครับ นี่ฮะ เพราะฉะนั้นในมุมของคุณชัยเกษมการปรากฏตัวครั้งนี้จึงมีนักวิชาการมีกูรูทางการเมืองหลายต่อหลายคนเนี่ยมีมุมมองที่น่าสนใจครับ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เชษฐา ทรัพย์เย็นนะครับ อาจารย์เป็นผู้ช่วยอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช อาจารย์บอกว่าครั้งนี้คุณชัยเกษมเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีมากกว่าทุกครั้งที่มีการพูดถึงหรือเอ่ยชื่อนะครับหรืออยู่ในช่วงที่คุณชัยเกษมนั้นถูกพูดถึงว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี อาจารย์มองว่าถึงแม้ว่าคนที่รักษาราชการแทนนะครับนายกก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัย จะออกโรงมายืนยันว่ารัฐบาลเดินหน้าต่อไปได้นะครับยังไม่ถึงทางตัน แต่ในมุมของอาจารย์เชษฐาบอกว่านี่เป็นการออกโรงมาพูดเพื่อที่จะดับอุณหภูมิทางการเมืองให้เย็นลง จากสิ่งที่ผู้คนมีการถามบอกว่ารัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปได้อีกสักกี่น้ำนะครับ นอกจากนี้ครับนอกจากนี้ยังเชื่อว่ารัฐบาลย่อมมีแผนสำรองครับแผน B แผน C สำรองไว้อยู่แล้วในสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งในจำนวนนี้ก็รวมทั้งเรื่องของการผลักดันคุณชัยเกษมครับไปรับไม้ต่อในตำแหน่งนายกต่อจากคุณแพทองธารนะครับ อันนี้คือในมุมของคุณชัยเกษมครับ กลับมาที่คุณอนุทินครับ คุณอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแม้ก่อนหน้านี้จะออกมาปัดนะครับเรื่องที่ตนเสนอตัวเองเป็นนายกชั่วคราวนะครับ และก็ยืนยันว่าไม่เคยคุยเรื่องนี้กับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชน และต่อมาเนี่ยตัวของหัวหน้าเท้งก็ออกมาสอดรับในท้ายที่สุดนะครับว่าไม่ได้คุยโดยตรงกับคุณอนุทินแต่ว่าคุยสื่อสารกันตลอดผ่านสมาชิกหลังบ้านนะครับ ซึ่งแน่นอนคำพูดในลักษณะอย่างนี้ก็เป็นไปได้อาจจะถูกมองว่านี่ต้องการที่จะช่วยรักษาภาพพจน์ของคุณอนุทินครับ ไม่ให้ถูกมองว่าอยากเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่สนใจวิธีการ ขณะเดียวกันเราก็ได้เห็นแกนนำในพรรคประชาชนหลายคนครับออกมาพูดสอดคล้องกัน บอกว่าไม่ได้หมายถึงแคนดิเดตนายกคนใดคนหนึ่งครับ แต่หมายถึงใครก็ตามที่พร้อมที่จะรับเงื่อนไขของพรรคประชาชน พรรคประชาชนพร้อมที่จะโหวตเลือกให้เป็นนายกโดยที่จะไม่ขอรับโควต้ารัฐมนตรีเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องผลักดันนะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องให้งบประมาณปี 69 มีผลออกมาเสร็จสรรพเรียบร้อยและก็ยุบสภานะครับ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้ง แต่สิ่งที่สำคัญครับเงื่อนไขนี้นะครับถ้ามองให้ลึกลงไปครับมันเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันชวนให้เกิดความเย้ายวนใจอย่างยิ่ง และก็ทำให้มีโอกาสความเป็นไปได้ดีมันมีไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะภารกิจตามเงื่อนไขนี้นะครับอย่างน้อยที่สุดต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 เดือนหรืออาจจะ 6 เดือนหรืออาจจะมากกว่านั้นครับ และความจริงแล้วตัวของคุณอนุทินก็ดีตัวของคุณชัยเกษมก็ดีก็เป็นแคนดิเดตนายกอยู่แล้วสามารถที่จะเสนอชื่อได้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยมันอาจจะส่งผลไปถึงพรรคการเมืองอื่นนะครับ ซึ่งก็อาจจะรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลณปัจจุบันครับ อาจจะไขว้เขวนะครับหรือว่าอาจจะสั่นคลอนได้นะครับ เพราะโควต้ารัฐมนตรีครับ35ตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ถ้าพรรคประชาชนบอกปัดปั๊บโอ้โหครับแต่ละพรรคการเมืองสามารถที่จะไปแชร์ส่วนแบ่งเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกกระทรวงเกรดสูงขึ้นอีกก็มีความเป็นไปได้ครับ ที่สำคัญที่สุดครับแต่ละพรรคการเมืองก็สามารถที่จะออกมาสื่อสารไปถึงประชาชนได้นะครับว่านี่เป็นการทำตามกระแสความต้องการของประชาชน ที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าอาจจะไม่พอใจนะครับในครม.แพทองธาร 1/2 เพราะว่ามันไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนแต่เป็นการตอบโจทย์นักการเมืองที่ต้องการที่จะเดินหน้าต่อเท่านั้น ขณะเดียวกันก็มีอีกส่วนนะครับมีความรู้สึกว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะถึงขั้นเปลี่ยนตัวนายกก็มีคนอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเห็นตรงนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องข้อเสนอและความมั่นใจนะครับมันก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้บางส่วนเนี่ยรู้สึกหวั่นเกรงว่าจะมีการหักล้างกันเกิดขึ้นก็มีความเป็นไปได้ครับ คือโหวตให้สุดท้ายขออยู่ยาวครับเพราะอะไรเพราะว่านักการเมืองบ้านเราในช่วงหลังๆมาก็มักจะเห็นนะครับมีการกลับลำให้เห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับนี่ไม่ได้พูดหมายถึงคนใดคนหนึ่งเป็นการเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้น ในด้านหนึ่งครับข้อเสนอของพรรคประชาชนเนี่ยก็แน่นอนครับมีเสียงชื่นชม บอกว่านี่เป็นการเสียสละ พร้อมที่จะโหวตให้เป็นนายกแต่ไม่รับตำแหน่งนะครับ นะฮะถือว่าเป็นความพยายามในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศในช่วงสถานการณ์แบบนี้ แต่ในมุมของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกลับมองเห็นต่างออกไปครับ บอกว่ารัฐบาลยังไม่ถึงทางตัน ยังสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ และยังมีการซัดกลับไปพรรคสีส้มด้วยนะครับ บอกว่าพยายามที่ใช้วิธีการที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม และความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องของการเสียสละอะไรเลยแต่เป็นเพราะว่าแคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนไม่มีแล้วต่างหากครับ นี่น่าจะหมายถึงคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับ อันนี้ในมุมที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น พอมาถึงตรงนี้ครับ แนวโน้มการเดินหน้าของ สถานการณ์ทางการเมืองของไทยนะครับรวมไปจนกระทั่งทางออกนะครับในช่วงสถานการณ์ที่อาจจะถูกมองว่าตีบตันและประชาชนโดยทั่วไปก็นับวันก็จะเกิดความรู้สึกว่าเดือดร้อนเพิ่มมากขึ้นจนถึงขณะนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะหาทางออกกันแบบไหนจะไปยังไงจะเดินหน้าต่ออย่างไรแต่ที่แน่ๆครับแคนดิเดตนายก2คนที่ถูกพูดถึงน่าจะเป็น2แคนดิเดตสำคัญก็คือคุณชัยเกษมกับคุณอนุทินครับคนอื่นเนี่ยอาจจะมีโอกาสอยู่นะครับในฐานะแคนดิเดตแต่ว่าอาจจะน้อยกว่า แต่ไม่ว่า2คนนี้คนใดคนหนึ่งเข้ามาก็ตามทีก็ไม่แคล้วนะครับจะอยู่ในสภาพของการเป็นนายกชั่วคราวเพื่อทำภารกิจสำคัญครับในเกมของการศึกชิงอำนาจทางการเมืองณปัจจุบันเท่านั้นเองครับ
ครับ ขอบคุณครับ พี่ประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ